สนุกมากครับ
ค่ะ
แล้วก็ คือมันเต็มที่มากๆเลย เพราะว่าเราคุยกับแดน ผมคุยกับแดนว่าเฮ้ยคอนเสิร์ตครั้งนี้จะเล่นยังไงดี แล้วเราก็วางตั้งใจว่าเราอยากจะเล่นให้มันสนุกสนานมันมีอารมณ์ของแบบสงกรานต์นิดนึง มันมีอารมณ์ของความแบบเป็น dance dance หน่อย คือคุยกันบอกว่า อยากให้รู้สึกว่าวันนี้นี่คือผับของเรา วันนี้เรามาเที่ยวผับกัน แล้วก็เต้นแบบให้มันให้ยับไปเลยเต้นให้ยับอ่ะ
มีอะไรแตกต่างจากครั้งที่แล้วบ้างความรู้สึกพี่ค่ะ
คือผมรู้สึกว่าครั้งที่แล้วอ่ะ มันก็รู้สึกเหมือนว่าอันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับ แต่ก็ มันก็ยังมีหวังอยู่นิดนึงว่าอาจจะมีครั้งต่อไปนะ หรือไม่แน่ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม พอมาครั้งเนี้ย คือความรู้สึกมันคง รู้สึกว่าเนี่ยครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายจริงๆจริงๆแล้วถ้าเผื่อพลาดจากนี้ไปอ่ะมันอาจจะแบบ ไม่มีอีกแล้วก็ได้ มันอาจจะไม่มีอีกแล้วเลย หรือว่ามันอาจจะแบบอีกไกลมากในอนาคตอันไกลมากที่เราจะได้มาเจอกันแบบนี้ เราได้อยู่บนเวทีใหญ่ๆ มีทีมงานดูแลเราขนาดนี้ มีแฟนคลับมาเจอเราเยอะขนาดนี้ ได้เล่นกับคนที่เรารักมากขนาดนี้เป็นหมื่นคนอ่ะแล้วเขาก็อยากดูเราเหมือนกันนะครับความรู้สึกนั้น มันแรงมากว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยครับ
ชอบช่วงไหนที่สุดคะพี่บีม
ผมชอบตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะ
อืม
ตั้งแต่ teaser เปิดมาเลย VTR ตั้งแต่ถ่าย VTR กัน ผมว่าทีมงานทำได้ดีมากนะครับ ครั้งนี้แล้วก็ทุกอย่างมันผ่านกระบวนการคิดมาหมดเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้มันซ้ำกับครั้งที่แล้วเราก็อยากให้ เก็บไอ้ข้ออะไรต่างๆของครั้งที่แล้วที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตรงนี้เราไม่เพิ่มตรงนั้นขึ้นไปทำไมเพลงนี้เราถึงไม่ดึงเข้ามา หรือว่าทำไมเพลงสนุกถึงไม่มากขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ยครับก็ดึงมาแล้วก็มาใส่ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ให้หมดเลยเรียกว่าหมดก๊อก
ได้เห็นตัวเองเป็นโฮโลแกรมด้วยรู้สึกยังไงบ้างพี่
ตอนถ่ายก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันครับผมแต่ว่าคือตอนแรกเราก็งงว่าเอ๊ะทำไมเราต้องถ่ายเราเป็นโฮโลแกรมด้วยเพราะว่าผมเองก็มีตัวตนนะ <laughs> มีตัวตนอยู่แดนก็มีนะอะไรเงี้ยครับแต่เขาพอเล่าซีนมาเราก็รู้สึกว่า มันน่าทำนะ คือตอน สร้างสรรค์ที่จะเห็นมันจะมีแบบแวบไปแวบมาแล้วเราปุ้มขึ้นมา ซึ่งมันแบบ คือผมอะตอนเล่นก็ไม่เห็นหรอกว่าภาพมันจะออกมาเป็นไงแต่ว่าก็ฝากให้พี่ ผู้จัดการผมพี่เอ็มเขาช่วยถ่ายวิดีโอเก็บไว้อะไรเงี้ยครับ เรามาดูรู้สึกว่าโหมันเหมือนแบบ มันเหมือนนินจาเราเหมือนแบบอะไรเงี้ยคือแบบมันสวยอะครับภาพมันออกมาสวย
พี่ประสบอุบัติเหตุจากการกระโดดด้วยใช่ไหมพี่
ใช่เป็นวันก่อนวันเล่นจริงวันหนึ่งครับผมพอดีเครื่องพวกนี้มันน่าจะใช้การอัดแก๊สแล้วก็ดันขึ้นมาด้วยความแรงเงี้ยครับแล้วเราก็เหมือนถีบตัวส่งขึ้นมา ทีนี้ มันอาจจะมีปัญหาว่าไอตอนอัดแก๊สเขาอัดได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่มันก็เลยแบบดันมาได้แบบไม่ถึงคือแค่ครึ่งทางมันก็ลงไปอะไรเงี้ยครับซึ่งเรา จังหวะเรามันก็เลยพลาดเหมือนดันส้นเราขึ้นมา ก็เลยเจ็บนิดหน่อยตรงข้อเท้า
เหมือนมันก็ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันแต่ว่าเราเองที่ยังไม่ยอมพักใช่ไหมคะ
คือตอนนั้นอารมณ์ตอนนั้นมันก็คงไม่อยากพักแล้วล่ะเพราะว่ามันแบบ มันอยากให้งานออกมาดีทุกอย่างอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็พยายาม save นะ พอหลังจากนั้นเราก็ต้องคืออุบัติเหตุเกิดขึ้นก่อนช่วง run through แล้วก็มาช่วง run through เราก็ดูว่า ขาเราไหวไหมเงี้ยนะครับผม ก็ผ่อนแรงแล้วก็พยายามใช้เข่ารับหรือว่าใช้ขาอีกข้างหนึ่งช่วยอะไรเงี้ยนะครับผมก็แล้วก็พยายาม save ข้อเท้าข้างซ้ายให้มากที่สุดเนี่ย
พี่แดนบอกว่าที่ร้องไห้นี่เพราะว่าเจ็บใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่หรอก คือบางทีก็อย่าไปฟังอะไรแดนมากเลยนะฮะ
จริงๆตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วใช่ไหมพี่อาการ
<laughs> ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วครับพอดีก็อัดยาไปหลายแขนงเลยแล้ววันจริงก็พันข้อเท้าตอนเล่นคอนเสิร์ตก็พันยังพันข้อเท้าขึ้นไปด้วย
พี่หลายๆคนชอบซีนเปียโนค่ะพี่เป็นไงบ้าง
คือ
เหมือนคู่รักเนาะ
<laughs> ซีนเปียโนก็เป็นอีกซีนหนึ่งที่ตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะเราจะมีคราวที่แล้วก็คือโชว์ไปแล้วแต่ละคนต่างโชว์แบบโชว์กีตาร์โชว์เปียโนไปแล้วนะครับผมคราวนี้ก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดีเราจะมาเล่นด้วยกันไหมมันจะรอดไปได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วคิดว่า คือพี่เหน่งที่เป็น คนที่แบบดูแลทั้งหมดเลยทีมงานทั้งหมดก็แนะนำว่าถ้าอย่างนั้นก็พี่อยากได้ซีนหนึ่งคือเป็นซีนเปียโนสี่มือเล่นด้วยกันเนี่ยครับตอนแรกผมก็คิดในใจว่ามันก็ฟังดูดีนะแต่ว่ามันจะเล่นกันยังไงพี่อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็มาซ้อมกัน ก็ต้องขอบคุณที่ตอนเด็กๆผมก็เคยเรียนเปียโนมาบ้างอย่างเงี้ยครับก็เคยมีพื้นฐานมาบ้างก็คือเวลามันไม่ค่อยมีแล้วเราตัดสินใจว่าเราจะเล่นเปียโนสี่มือกันตอนประมาณสัก ก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตสักประมาณไม่ถึงเดือนครับ ซึ่งถ้าเผื่อไม่รู้พวกสเกลอะไรเลยก็คงเล่นไม่ได้ครับ ก็พอได้แต่ว่าทีนี้เราต้องเล่นให้มันเข้ากัน จังหวะมันต้องได้เหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ย แดนก็จะมีส่วนช่วยมากเลยคือแบบเฮ้ยพี่อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็คิดลูกคิดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ แต่ตอนเล่นรู้สึกว่าลอยมาก เพราะว่าเสียงกรี๊ดมันดังมากดังมากจริงๆดังจนแบบว่าเราไม่ได้ยินเสียงเปียโนเลยอะเล่นไปด้วยความรู้สึกมองหน้าแดนแล้วก็เฮ้ยตอนนี้มันอยู่ตรงไหนแล้ววะ
เห็นทำมาสบตากันตลอด
<laughs> คือ ใช่คือไอ้ที่สบตานั่นคือแบบเอ้ยเราไม่ได้ยินเสียงอื่นเลยนอกจากเสียงกรี๊ดเสียงเปียโนมันแบบดูเบาเบาไปเลยอย่างเงี้ยครับผมก็เล่นแต่ก็โอเคครับขึ้นต้นได้โอเคปิดท้ายให้พร้อมกัน <laughs> ก็จบออกมาแต่วันนั้นก็เป็น feel ที่ดีนะผมก็ชอบเหมือนกันนานๆจะได้เล่นดนตรีกับน้อง
มันมี พาฉีดน้ำเป็นไงบ้างพี่แต่คนบอกทำไมถึงไม่ถอดเกาหลีเขาถอดนะ
ครับ เอาถอดใช่ไหม <laughs> ก็เดี๋ยวกลัวไม่ผ่าน18บวกเดี๋ยวต้องออกช่อง8ด้วย <laughs> <laughs> สนุกนะครับตอนแรกคือ ผมรู้สึกว่าบัตร 5,000 ต้องมีอะไรเล่นบ้างอ่ะแล้วเขาก็ตอนแรกเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาให้ฉีดน้ำศิลปินผมรู้สึกว่าน้อยจังเลยอ่ะทำไมให้แค่นี้เองสำหรับบัตร 5,000 แต่พอเราไปอยู่ตรงนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันมากไปแล้วนะ <laughs> คือมันแบบ เละมากครับแต่ละคนคือคุยกับทีมงานเขาบอกว่าเฮ้ยพี่แล้วเดี๋ยวมันจะไม่เขาจะไม่ฉีดเราตั้งแต่ต้นคอนเสิร์ตคือนี่ก็ต้องขอบคุณนะครับบัตร 5,000 ที่ไม่ฉีดเราตั้งแต่ต้นคอนเสิร์ตคือมาฉีดในช่วงที่แบบมันเราอยากจะเล่นจริงๆอะไรเงี้ยครับผมแล้วตอนแรกก็เลยคิดว่าโอ้ยปืนเล็กๆคงไม่เป็นไรคงฉีดไม่ถึงเราหรอกอะไรเงี้ย คือ <laughs> เหมือนสาดน้ำอย่างเงี้ยใส่อ่ะ คือก็ดูสภาพบนคอนเสิร์ตก็รู้ครับ
ตอนนี้มือถือแฟนคลับพังหมดเลยค่ะพี่
ก็ขอโทษด้วยแต่เราก็เตือนไปแล้วว่าเก็บมือถือให้ดีๆนะครับผม แต่ว่าสนุกนะ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันถ้าเผื่อมือถือใครพังก็ เก็บที่พี่แดนแล้วกัน พี่แดนเป็นคนแบบ
ทำไมหลังร้องไห้มากขนาดนี้คะร้องไห้กว่ามากกว่าคราวที่แล้วอีก
<laughs> เริ่ม คราวที่แล้วผมแทบไม่ได้ร้องผมเป็นคนปลอบแดนซะมากกว่า <laughs> ครั้งนี้ ด้วยความรู้สึกว่าอย่างที่บอกคือรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ หลายๆอย่างด้วยครับ เราทำเพลงพิเศษกัน คือในช่วงเตรียมงานคอนเสิร์ตครั้งนี้มันรู้สึกเหมือนกับว่ามันด้วยเวลามันมีน้อยด้วยน้อยกว่าคราวที่แล้ว เรามีอะไรต้องทำหลายๆอย่างและต้องทำร่วมกับน้องร่วมกับแดนด้วยหลายๆอย่างอย่างเช่นเราต้องร้องเพลงเราทำเพลงพิเศษด้วยกัน เราต้องซ้อมเปียโนด้วยกันเราซ้อมเต้นด้วยกันเราทำอะไรหลายๆอย่างด้วยกันมันเลยรู้สึกว่า ต่อไป คือความรู้สึกของความเป็น D2B มันแบบมันเต็มมากครับแล้วก็คิดว่าพอหมดจากวันนี้ฟึบมันเหมือนแบบตัดเอากรรไกรตัดชึบขาด จากกันไปเลยอ่ะ ต่อไปเราก็ทำงานคนเดียวอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลย มันก็เป็นความรู้สึกแบบนั้นอ่ะแล้วพอเวลาเราพูดอะไรออกมาเราร้องอะไรออกมามันก็รู้สึกว่า มันอิน มันความรู้สึกนั้นมันออกมาเท่านั้นเอง
มันจะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วใช่ไหมคะพี่
คิดว่าเป็นครั้งสุดท้ายครับ <laughs> ที่ได้ทำงานกันที่ได้ อยู่บนเวทีแบบอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับ
จะไม่มีแดนบี Concert แดนบีมไม่อะไรอย่างงี้
ผมคิดว่ายากก็ลองถามคุยกับแดนดูก็ ไม่รู้ <laughs> คือไม่น่า จะเกิดขึ้นได้ครับ
ถามถึงเพลงใหม่ค่ะพี่หลายคนชอบจริงๆเราก็ร้องไห้ตอนร้องเพลงใหม่ด้วย
คือเพลงใหม่เนี่ยแดนเขาเขียนเขาทำดนตรีมาก่อนแล้วตอนแรกผมก็บอกว่า ผมไม่อยากช่วยเขียนด้วยนะ เราก็ไปนั่งเขียนอยู่อาทิตย์หนึ่งมันยากมากจริงๆครับในการที่แบบเขียนแบบเนื้อหรืออะไรออกมาให้แบบว่าดนตรีมันจะได้แค่แบบ นี่เดี๋ยวก็โอเคสุดท้ายก็คือรวบรวมเอาความคิดของเราอะมาแล้วก็บอกว่าให้นักเขียน <laughs> คู่บุญช่วยเขียนดีกว่าก็คือพี่บัง ก็พี่บังออกไปเขียนคืนเดียวเองอะพี่บังเป็นอัจฉริยะมากๆครับก็เขียนออกมา ผมอ่านครั้งแรกรู้สึกว่ามันใช่เลยอ่ะอันนี้คือความรู้สึกของพวกเราจริงๆอะไรเงี้ยครับผม ก็เวลาร้องก็จะอินเป็นพิเศษ <laughs> ก็ดีครับเราก็ไปอัดทำดนตรีอะไรกันให้เรียบร้อยเลยเพราะว่า คิดว่าถ้าเผื่อทำให้เสร็จก่อนคอนเสิร์ตมันก็พอหลังจากนี้อาจจะไม่ค่อยว่างมาเจอกันอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าเป็นทำให้มันเป็นของขวัญให้เป็นที่ระลึกแล้วกันตั้งใจว่า ถ้าเผื่อคิดถึงความรู้สึก moment ในช่วงนี้ก็ลองเปิดเพลงฟังสำหรับคนที่ไปคอนเสิร์ตหรือคนที่อาจจะพลาดโอกาสไปสมมติว่าคิดถึงพวกเราก็ลองเปิดเพลงนี้ฟังดู เนี่ยเป็นเพลงนี้คือมันบอกความหมายว่าเรากำลังรู้สึกยังไงแล้วเราพูดสิ่งนั้นกับคุณอยู่อะไรเงี้ยครับ
จะมี MV อะไรให้ได้ดูไหมคะ
MV คงไม่มี <laughs> ก็คงเอาภาพในคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ขอโทษด้วยครับที่ในคอนเสิร์ตแบบร้องได้แบบไม่จบเพลงอะไรเงี้ย มันก็ เวลาร้องแล้วก็คิดตามมันก็อินเหมือนกัน
ไม่ได้ลืมเนื้อใช่ไหมพี่
ไม่ ได้ลืมเนี่ย
ลืมซึ้ง
<laughs> ซึ้ง
สุดท้ายอยากบอกอะไรแฟนๆที่ไปดูแล้วก็รู้สึกแบบอยากให้มีอีกยังไม่อยากให้จบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆทุกอย่างเลยที่ให้พวกเรา D2B ไม่ว่าจะ Big Dan หรือ Beam นะครับผมทั้ง3คน ผม happy มากๆมัน สิ่งที่พูดในคอนเสิร์ตอ่ะมันเป็น บางอย่างคือเราตั้งใจที่จะเขียนมาเพื่อที่จะพูดในงานคอนเสิร์ตคือเตรียมมาแล้วว่าเนี่ยเป็นคำที่สละสลวยที่พูดในคอนเสิร์ตแต่ถึงจะเตรียมมาก่อนแต่มันก็เป็นความหมายอย่างนั้นจริงๆบางคำเป็นคำที่ พูดขึ้นมาทันทีเดี๋ยวนั้น แบบคิดอะไรในใจก็พูดออกมาเลย ก็ทุกคนก็คงรับรู้ได้ว่าอันเนี้ยคือมันเป็นแบบคำพูดจากใจจริงๆนะครับผมก็ทั้งหมดเป็นความจริงทั้งหมดในคอนเสิร์ต อยากบอกว่า D2B ไม่ใช่แค่แบบ พวกเรา3คนมันคือทุกคนที่อยู่ในนั้นทำให้เกิด ทุกคนมีส่วนที่ทำให้สิ่งนี้มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงๆ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วกันครับสำหรับในอนาคตผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จำช่วงเวลาเนี้ยโมเมนต์นี้ไว้แล้วกันครับอันเนี้ยเป็นความรู้สึกของพวกเรา
ส่วนอาการขาฝากบอกแฟนนะคะเป็นห่วงขาเจ็บ
อ๋อสบายแล้ว นี่
ยังพันผ้าอยู่ไหมคะ
อันนี้ไม่ผ่านแล้วครับพอดีกินยาไปผมมียาเด็ดมา <laughs> คือวันคอนก็ยังเจ็บนิดหน่อยถ้าเผื่อไม่ไปกดอะไรมันมากมันก็โอเคก็พยายามแต่คือพอเล่นคอนเสิร์ตเสร็จรู้สึกปวดเข่ามากๆ
หายแล้วดี
<laughs> พอเต้นด้วยแล้วก็ ด้วยความที่เราเจ็บตรงข้อเท้าเราก็จะพยายามใช้ส่วนอื่นในการ support อะไรเงี้ยครับมันก็จะร้าวไปทั้งขาเลยแต่ข้อเท้าไม่เจ็บละ
ตอนนี้พักหายเหนื่อยแล้วทำงานต่อเนาะ
ใช่ทำงานต่อครับเดี๋ยวเจอกันช่อง8นี่แหละฮะก็มีละครนะครับผม
โอเคขอบคุณค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
สุดท้ายพี่